ฮัลโหลฮัลโหลนี่สายแรป โนหนึ่ง แอล เอฟ ซี ดี ตอนนี้มีอะไรจะมาแจ้งด้วยแหละ
ครับลุง
ตอนนี้นะการงัดจับมันง่ายมากเลย เราต้องประกาศให้ประชาชนเก็บของให้เยอะ
ๆอะไรนะครับ
ต้องให้ให้ประชาชนเก็บของในรถออกเพราะว่าเป็นปล้นง่ายมากเลย
อ่าลุงเป็นอะไรนายพูดไม่ค่อยชัดครับเนี่ย
คุณเป็นสายลับหรือไงก็มาบอกนี่แหละ
แค่พูดโทรศัพท์ก็พูดชัดๆก็ได้ครับ
มีคนอยู่ข้างเยอะมาก
ได้
กรุณาประกาศให้ประชาชนน่ะเอาของไปเก็บด้วยเพราะว่าเอานี้มางัดมากง่ายงัดง่ายมากเลย
ลองแล้วเหรอครับเลยง่าย
ลองแล้วลองไปหลายคันด้วยง่ายได้ทุกคันเลย ประกาศด้วย
จับ จับลุงนั่นแหละโอเคครับ
ครับผม
เรือลิ้นไปบ้วนก่อน
มึงว่าถ้ากูทำเสียงนี้คนจำได้ปะ
เสียงยังปั่นอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ปั่นเออ
คนจำได้ปะเออเสียงเงี้ย
ไม่ไม่ได้บัง
มึงจำได้ปะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้อะถ้าถ้ามันเบิดอะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูบอกเลยว่าโดนกรีดแน่โดนปล้นรถอ่ะไอ้เหี้ยกรีดอ่ะของแต่ละคนแม่งเต็มรถไปหมดอ่ะ
มัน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 ไม่ค่อยกลัวเนาะไม่ได้โดนปล้นนานแล้วอ่ะ
ใช่มันไม่ได้ปล้นโดนปล้นนานเจอแผดโจรเข้ามาบอกเลยว่ามีกรีดและต้นไม้
อุ้ยมีต้นไม้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
อะไร
ทำท่าเป็นเจ้าบ้านนี้
ใครอะ ใครอะคะ ฮัลโหลสองคนนี้ใครอะ
จะเซตอะไรรีบเซตนะแล้วก็เติมน้ำมันกันให้เรียบร้อย
สวัสดีครับโคเอะและมาบุกบ้านพวกคุณนะระวังตัวไว้ด้วยนะโคเอะและมาบุกบ้านพวกคุณ
ใครอะ
ใครวะ โคเอะและมาบุกบ้านพวกคุณระวังตัวไว้ด้วย ผมคือ แอล เอส พี สายโนหนึ่งอะ
รีรอดรีรอดอย่ามาให้มันเกิดรีรอดรีรอด
มันกำลังมาเยอะมากมันจะมาจากทางนู้น อันนี้มีเรื่องอะไรกันหรือ
ไม่รู้เขาเขามาแทงผมเลยอ่ะเขามาแทงผมเลยเมื่อวานหน้าบ้านไม่ได้คุยเลย
ได้เหรอ สู้ๆแล้วกันนะ
ให้รีตัวเลยปะ
รีเลยรีเลย
ไอ้เธอกองทำเสียงแบบกูสิ
รีหลอดให้หมดใครหลอดเยอะหลอดน้อยอะรีให้หมด
ไอ้เธอ
ทำไง
มึงมึงทำลิ้นอะลิ้นลิ้นเอาไปติดบนเพดานของของเหงือก ลองสิ ลองเอาลิ้นไปไปติดบนเพดานของเหงือก
โอ้นี่โอ้นี่
ไม่เนียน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 เลยเลย
ไม่ไม่ได้
ทำดีๆสิอยู่ให้บนของเหงือกครับมันขึ้นไปข้างบน
ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่
ไม่ได้มึงเสียไม่เนียนแล้วสำเนียงมึงก็เปลี่ยนด้วย
ไม่ทำไม่ได้นี่
ทำไมไม่ทำไม่ได้อะเสียงกูเป็นไงบ้างเท่หรือเปล่า
ไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้
นี่มันก็ยาวๆเลยสิอยู่ข้างบนของเหงือกอะไรนี้
มึงได้ยินเหมือนหรือเปล่า
ไอ้โง่ทำไมมึงทำไม่ได้นี่ ไอ้ทำไปทำมามันปวดยิ้มไปหมดเลยตอนนี้
เราจะโดนแทงมึงนี่
ไม่โดนหรอกเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าเป็นเราแหละ มึงว่าถ้ากูงัดรถพวกมันมันจะฆ่ากูไหม
ฮะทำท่าได้ทำท่าได้บอกทำท่าอีโม
ทำท่าอีโมที่อะไรไปได้จะมีเสียงดังแต่แต่แต่หูนั่นแหละ กูต้องบริหารลิ้นบ้างเยอะๆบ้างแหละ รู้สึกลิ้นมันปวดปวดยังไงไม่รู้ตอนเวลาทำเนี่ยทำได้นิดเดียวเอง
บอกตามนี่
มาแอบฟังอะไรนี่ไอ้พนมเลย ฮัลโหลมาแอบฟังอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ
เอาละนี่คือ L F P D อ่ะมาสืบมาสืบหน่วยราชการครับ
อ๋อครับ
รถอุ้มเยอะจังเลยนะสู้ๆและการฟันเนี่ยถ้าเราชนะเราได้อุ้มหมดเลย
ครับขอบคุณครับ
นี่คือ แอล เอฟ พี ดี ตอนนี้กำลังเกิดการตีกันหน้าบ้านครูอีกกำลัง กำลังเกิดการตีกันเอาตำรวจมากระตังกระรายไว้ผมว่ามีการอุ้มกันเกิดขึ้นแน่นอนเลย
อาโคอีใช่ไหมครับ ได้ได้ครับ
ได้ครับ แต่อย่าเพิ่งมานะยังไม่ตีกันแต่เขากำลังเตรียมมาบุกบ้าน
ตอนนี้
ในบ้านนครบาลนครบาลไม่ใช่บ้าน
โอเคครับโอเคครับ
นครบาลนะ
ตอนนี้ตำรวจโจมตีอยู่ที่เรเบลครับสักครู่นะครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
อืมมั้ง
นี่ไงเนี่ยลุงไปจีดิ
มึงว่าเสียงกูเป็นยังไงเสียงแบบนี้นี่ ฮะไอ้จุก ไอ้เออ
คนใต้คนใต้คนใต้
มึงทำได้หรือเปล่าเสียงเนี่ยเนี่ย
ใช่คนใต้คนใต้ใช่ไหมเนี่ยคนใต้
เหมือนคนอมลิ้นตัวเองอยู่
ไปบ้วนลิ้นก่อนไหมอ่ะ
ไม่เหมือนแกห่อลิ้นพูดอ่ะ
ไม่ใช่ไรกูหาลิ้นพูดอยู่เอาเรื่องนี้ กูหาจะกินแล้วลิ้นกูไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยออกกำลังกายลิ้นเท่าไหร่
ออกกำลังกายลิ้น
ไปเปิดลิ้นป่ะ ถุยลิ้นที่ก่อนถุย
เราลุงลองมาจีดิลุง
กูกูถุยลิ้นเสร็จละ
แต่ผมลองไปทำ
เอาละครับ ตอนนี้ นครบาล วี เอส
ไม่เห็นแล้วของรถอยู่บ้าน
โคอี
ทำอะไรอ่ะกล่องของขวัญทำอะไร
เอาละครับโคอีจะมาหรือยังมีเรื่องอะไรกันเกิดขึ้น เตรียมตัวพร้อมกับสงครามแล้วนครบาลกับโคอี นครบาลกี่คนดูดิ
ไม่เยอะ
แล้วโคอีไปไหนอะ
โคอีเยอะ
อยู่เลเวลเนี่ยอยู่เลเวลกับเราเมื่อกี้
สี่สิบสี่สิบครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะใช่
ถึงสามสิบหรือเปล่าเนี่ยนครบาล
เฮ้ยไอ้เซิร์ฟมึงเตรียมเลย พอมันตีกันเสร็จอ่ะมันต้องมีรถเหลือ
ใช่
นี่ไงนี่ไงร้อยร้อยกว่าโลอยู่เนี่ย
เออไม่ไม่แต่เดี๋ยวตอนตีเสร็จแล้วถ้านครบาลชนะเราก็ปล้นโคอีถ้าโคอีเอ้ยถ้าโคอีชนะเราก็ปล้นนครบาล
แต่ผมคิดว่าพวกผมคิดว่าพวกรถแท็กน่าจะมีพวกกล่องซ่อมเยอะนะ
อย่างน้อยถุงศพที่อะไรเต็มไปหมดกูบอกเลย
กูรถมาอยู่กูเตรียมไปแล้ว
สองร้อยห้าสิบโลอ่ะกูบอกเลยว่าได้ทั้งหมด
พี่ผมว่าเราไปเราไปเปลี่ยนสองร้อยสิบโลดีกว่า
มึงไปเปลี่ยนเลยก็ได้น่าจะไม่เกิดการปล้นกันเพื่อเราจะปล้นมันให้หมดเลยไปเปลี่ยนเลยนี่ ตายเลยเอามาได้หลายคัน
อยู่ขึ้นมาไอ้อยู่
ไปคนเดียวดิมึงก็ไปคนเดียวดิเผื่อบอสจะได้ขนของ
ไอ้มึงไปกันสองคนเลยไอ้เดี๋ยวไม่เอารถใหญ่มาเลยรถมันชุกเหรอ
อ๋อเออเอามาสองคันเลยก็ได้มาสองคันเลยได้
ไปเลยเอารถ
สองคันเลยไปสองคันเลย มันกำลังจะรู้ให้รู้ กำลังจะรู้
ระบบแท็กซี่ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ จะเปิดให้ดูเปิดให้ดู เปิดให้ดูได้อยู่มั้ง เปิดให้ดูอะ เดี๋ยวจะมีเริ่มมีอู่แท็กซี่แล้ว นี่จะเป็นแบบนี้ฮะ แท็กซี่คนแรกคือใครวะไม่รู้ว่ะเออไอบอลไอบอลน่าจะไอบอลปะ ไอเซิร์กไม่ไปแลกมามีดอะไอเหี้ย ไอศาสตร์ ไม่ไปแลกมีดอะ
ผมเล่นเล่นผมตีมาแพงผมขอใช้ก็ดีลุงผมตีไป
ใช้เหี้ยอะไร
ห้าสิบรอบอะอันเนี้ย
อ๋อบนเออบนส่ง
มาตีหัวโนเลยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ด
ขึ้นรถ
เก้า
ขึ้นรถ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณสามสิบอะ ประมาณสามสิบ
ลูกรักไป
ไป สองครับ พี่บุ๊ค แป๊บนึง กดตังค์ก่อน
สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวกูกดไม่ได้กดไม่ได้ไว้ซื้อไปเติมน้ำมัน
อยู่ไหนอะไข่ดำอะ
นี่รถผม
นอนอยู่หรือเปล่าครับ นอนอยู่ครับ
เซิร์กไปไหนวะ ไอ้เซิร์ก เซิร์ก
เอาเติม
เซิร์ก เซิร์ก
ขับยาอยู่ เออถังต้องเติมถังด้วย
เธอไปกดเงินมาดิ
อะไร อะไร
มาสองพัน เชี่ยดูดิมาแต่งโคตรเท่ไอ้สัตว์
หล่อจ้า
มา ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ มีคนกดของขวัญให้ด้วย ซามู
ขึ้นไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ซามู
ได้ปะ
ปะ
เออลุงหมวกมันโดนตีไม่หลุดอ่ะนี่หว่าเราก็ใส่หมวกได้ตลอดไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหน้ากาก
ไม่รู้อะ
หมวกดำอ่ะ
รีเบิร์ทีวีนอร์มอล
นี่ตัวละครลับเหรอเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ตำรวจด้วยว่ะ
เชี่ยแท็กเยอะไอ้สัตว์แท็กแม่งโคตรเยอะไอ้เซิร์ฟดูดิ
mission mission
เออ mission แม่งเยอะมากแล้วครับแท็ก
เล่น mission กันพวกเนี้ย นครบาลอ่ะเขาเล่นนัก mission
เขาเริ่มกดแล้วนี่ตีแล้วต้องใส่สูตรเลยอ่ะ
ต้องสามวันไม่เหรอลุงที่ประชุมอ่ะ
เออ
เจ็ดบาท
ใช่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 
สามวันสามวันเจ็ดบาท
แรงเกินแรงเกินสองร้อยสิบโลอ่ะ
เชี่ยดูดิโคตรมารยาทดีอ่ะเห็นว่าให้ถนนทางหลักออกไปก่อนอ่ะ ไอ้เหี้ยควรให้รางวัลคนตะกี้นี่นะสักสองสามร้อยล้านอ่ะ กูอีกกลับบ้านนี่หว่า เซิร์ฟมึงว่าใครจะชนะครับศึกครั้งนี้
เอ่อผมมองว่าก็ด้วยความเก๋ากว่านะผมมองว่าผมให้โคอีดีกว่า
ผมคิดว่าประสบการณ์ที่มากกว่าผมให้นครบาลนะครับนานๆทีเขาจะออกมาสู้เนี่ยผมว่าต้องมีอะไรดีสักอย่างนะปกตินครบาลจะไม่ค่อยออกมาสู้เลยนะครับเซิร์ฟ
เมื่อกี้จากที่ผมดูที่เลเบลใหม่นะครับผมมองว่าคนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
เปิดโหวตเปิดโหวตเปิดโหวตนี้ไฟแรกไฟแรกเปิดโหวตไฟแรกครับเปิดโหวตไฟแรกให้หน่อยครับ
จุดนี้ว่า
คณะกรรมการทุกท่านครับ
ยังไงทางด้านฝั่งของนครบาล
เปิดโหวตไฟแรกให้หน่อยครับนครบาลโคอิชนะไฟแรก ต้องเหลือเยอะที่สุดนะครับเหลือเยอะกว่านะเหลือเยอะกว่านะ
ก็ไม่เอานะครับอันเนี้ย
เอากันแล้วครับกำลังถึงบ้านโกอิ อืมแต่ทางโคอิไปเปิดนครบาลนะครับแสดงว่ามั่นใจในฝีมือตัวเองแน่นอนครับ เอาละครับ
เอาตัวหลุดอ่ะ
เอาแล้วเอาตัวหลุดเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจอหรือเปล่าเจอแล้วครับโอ้โหโคอิ โคอิเจอนครบาลเข้าไปยิง โคอิกับนครบาลกำลังไฟกันหน้าบ้านตอนนี้ลงจากรถมาเรื่อยๆโคอิที่จำนวนพอๆกันกับนครบาลนครบาลลงมาจากรถโคอิกำลังวิ่งมาใส่หรือเปล่าหน้าบ้านล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วใช้ปืนยิงไปหนึ่งนัดโดนไม่โดนปืนหล่นไปหนึ่งนัดครับตอนนี้โอ้โหมาแล้วปืนเดินมาปืนเดินมาปืนเข้ามาแทงหนึ่งทีโดนหรือเปล่าแทงไปแล้วหนึ่งทีโคอีแทงไประเบิดสตันเข้ามาตอนนี้โคอีอยู่หน้ากระดานใช้ไม้เข้ามา แต่ด้านทางที่มันเป็นเนินนะไม้ได้เปรียบกว่าแต่ทางนครบาลฉลาดครับไปเล่นตรงถนนจะทำยังไงจะทำยังไงจังหวะนี้ห่อไปแล้วครับหนึ่งตัวห่อเลยห่อเลยไม่ให้โอ้โหห่อเข้าบ้านไปก่อนเลยครับตอนนี้โคอีได้เปรียบกว่านครบาลนครบาลซึ่งน้อยกว่าตอนนี้โอ้โห
จอกโคอีเหมือนภาพจะมาครับ
เรียบร้อยโคอีภาพมาแน่นอน
โดนห่อหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วโดนห่อมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วโดนบัฟด้วย
โดนห่อไปแล้วโคอีไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งสัมหมาหรอกทุยทุยทุยถุยอะไรด้วยครับโคอีโคอีบูทลมมาหนึ่งที่
โคอีดับบ้าโคอีเร็วๆดับบ้าโคอีตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
หน่อยโหไปหน่อย
แล้วโดนปาดไปครับสถานการณ์เริ่มกลับมาครับแต่ห่อไม่ยอมสู้ครับ
โง่เหี้ย
ปากดีเหรอไอ้เหี้ย
แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มศึกชิงดำกันเกิดขึ้นครับตอนนี้สถานการณ์คุณข่าวนักข่าวแม็กต้องเงียบสักประเดี๋ยวนะครับขออนุญาตพากต่อแบบโซโล่ครับ
ควาย
มี feedback พูดมาว่าร้องดังๆนะครับร้องดังๆตอนนี้นักข่าวแม็ก dead air ไปแล้วครับผม
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องรถไม่ต้องลงบนรถ ไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง
จังหวะนี้สถานการณ์จบลงด้วย โคอีฟ้าชัยชนะไปได้ครับผมแม่
หมดห่อให้หมดห่อให้หมดห่อทุกตัวห่อทุกตัว
โด เข้าบ้านหมดเลยครับผมแม่
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันขยะ
พนักงานซ่อมรถมาเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวเตรียมตัว
เรามาเก็บกู้รถ
ไปคุย
เพื่อนเราห่อไปให้หมดไอ้สัตว์
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ห่อไปให้
ลมเลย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 
ตอนกลางวันกลางคืนพวกกูก็เก่งหมดแหละค่ะ
ไม่เอาห่อหอยเฮียนี่ไปดิ
แล้วยังอยู่ครับยังอยู่ยังวนเวียนวินเวียนสองลุง
ประกบเลย
เอารถลุงรถลุงขับรถลุงมาพี่
เอาเปไปดิเปไปดิเปใครอ่ะ
ผู้หญิงอ่ะ
นครบูดนครบูด
พี่เจห้า
อ้าวมันไม่ขึ้นให้อ่ะ มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
เห็นมีคนบอกว่ามันปล้นได้แต่รถบรรทุกหรือเปล่า
ได้หมดได้หมดปล้นได้หมดเลยนะ
พี่สมชายปากไหนเนี่ยผมใจปากไหนเนี่ย
มันบอกกูกำลังงัดอยู่อ่ะแต่ไม่เห็นงัดได้เลยแหลกเหรอ มันกำลังงัดอยู่อ่ะ
ไปเอาไปเอาไป
น่าจะบั๊กแหละ
โออีเอาให้ไว้จุดหมดแผง
ได้เหรอตึงจัดเลยเหรอหรือว่าคนเยอะกว่า
คนเยอะกว่าดิ
รถตำรวจนี่ เอ อี ดี เยอะเลยนี่
ใช่เหรอ
ไปรถตำรวจดีกว่ารถตำรวจ
รถตำรวจนี่
ไปดีไปกูปล้นไปได้แล้ว มันปล้นไม่ได้มันห้ามปล้นมันบอกคุณกำลังงัดอยู่ ขี้เกียจรีตอมอ
ลุงลองคิดถึงแบงค์พันที่ลุงอะไร
เฮ้ยมันหายหมดเลยเหรอโดนห่อหมดเลยเหรอ
เออก็บอกแล้วโดนหมดเลย
ชี่กี่เคสน่ะไอ้เหี้ยกูปล้นไม่ได้เดี๋ยวกูรีตอมอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
โอ้ตำรวจก่อนอยู่ได้เลยครับตำรวจ
<laughs>
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ